สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงบ๊สุขุสุโฟนจ้าสบายดียามสาวๆเมื่อนี้สิพากันไปบุญถาดีฮังเด้อจ้าสิไปหาไหว้พระเกี่ยมศิลไปนำพอดีเมื่อนี้หลัตนามาไม่เท่าเท้าว่าสิไปน้ำไผ่คนบอกว่าสิไปน้ำเท่ามานี่มะวันดีค่ะวันดีค่ะก่อนแจ้งอยูว่าได้นะนี่แจ้งอยู่วันดีก่อนลูกมาวันดีค่ะก่อนไว้โอ๊ะแมน สวัสดีค่ะไปเด้อไปดินบุญเด้อไปดินบุญน้ำเด้อไปบายก่อนไเอาแต่นี้ด้วยไปแต่มีหอดีด้วยบ้งบิ้งอปอเถอเอยถอเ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 อเถอเอเถอเอเออเอเมอเออเถอเถอได้ไอออเออออออเออโอ เกิบจเหน็าอเล้านม่ายร o เนี่ยโอเคนหุงอยู kind of ่ได้หเน้ไม่นอนดูด่างซ้ำเอาเขาบอเอารงเกือบนะแถวจีเ็นหุงอยู่จะไปบุญก่อนพี่น้องก็มีไอ้น้อยนังนี่ก็จะด้สิบใหน้า เพราะว่ามือน mm. okay, ี hey! ่เป็นมือวันอาทิตย์วันอาทิตย์ลูกเขาพาห้องเฮียนนะคะสิพาไปดินมืออื่นเขาเขาห้องเฮียนแล้วโพสต์ได้ไหมได้ยวโพสต์นะถือนี่นะอุ้งน้องถือน้ำอ้ยน้ำมาพี่ดูมักนี่โอ้ยน้ำมาพี่ดูมัตนาคนสวยมาพี่ก้องคนใหญ่มาหนีมาหนีมานั่งเราเลย อย่านังนีโอ้ยยังนั่งหันกันนั่งหนุโอ้ยนอโบนั่งเเนเอาไอโบเดไปเอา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 น้าพ่อเไปเอาอไโบเดไปอไปจะไปน้ำพอจะลุกไปน้ำถาว์พอลลกพ่อไปออโบมีเดไปอ ไปนงลงไปปนังเหนื่อยไปนงไปย mm ัง hmm. สิม mm ีสองแก้วกมีสองคนยังมีสองคนนัเผ่เพรล้วเอาบยกบได้หให้เรเอมาจดี่แวาเกด้๋อย่บายให้เขาบายในกวหนุเอย กกนินยองพึงพึ่งยู่ควางคทีบายก็บได้มมกอันนี้มกอันนี้มุกบยบหมวกค่ะน่อยเอาได้กันบบชัยพี่เม่าวรมานั่งนี่มันลายคนนั่งพี่ลุกขึ้นมานั่งบนวเบาพี่นี่กินบ่น่อยได้ C ได้ฮะกินบ ขอขอขอก่อนขอขอจบจบงามงามงามงกันลูกขอดีทุยามทุกยาก่อนทุกยก่อนทุาเร็วๆปให้นมาก่อนนังก่อนนังก่อนเอาอีแหม่ปบอันนันแอหอนคอยป๊แหร์ฮอนใช่อ่ะของามงามขอบทจกอยาก่อนเอื้อยากลูกก่ไห

คันว่ดคันว่าั <c oughs> าน,นวานวาวน,นี่กังเวนเ้นแบบนี้ค่ะคนบรหิหลายแบบนี้แอันนี้เขาเจ้า,ากันมากังเว้นเอาสีเต็มแต่จังได้เขาเขาจ่ายเงิน,งน,นลแล้วเขาก็ต้องหาบนนานน่น,น,อนอจอดในเ้าีม่งได้เายเินเขา้อจอดน นบายอโอ้หนี่โอ้รถขั้นขาวนีงามไหมเออได้แล้น้อยงามมาแค่าเลยไปห้งซาวห้องบนหนึ่งเขมแบบนี้นี่นะพี่หน้าแล้ว่าเราซื้อซื้อน้องขึ้นมาตอนนี้เลยเราจะมอผู้เลยนะฮะเอาจอดนี่มาได้ปะอนนีเนี่ยัดติใส่อดูนะ มันเบาเตียแล้วมันก็บวงใหญ่เกินไปโหลดแบบนี้ฮะงามคนใกล้ก็บรได้อีกยังใกล้ก็บรได้มันสีห้องฮะนี่บวติดโหลดนี่ เขาเจ้าย่างกายดึกดึกใหญ่ก็ดด่ลดอยได้ย่างด้อเจ้าปลาเมือป้าันนียานะปลาลตนาเมือเอาเลบอกเห็เมือปลาปลาปลาลงลงลงไปเมือเมอเมือลงลงุมนันลงก่อนเมือนะมาอยู่ลำถาไว้ํา่าไุ่งอา่ท่าไดคะ อะไรล่ะธนาธนาข้าวไรกันหรอเออถือกินบุญด้วยแม่ถือไหว้ด้อเออเอามาหน่อยเอียงเอียงลูกก็ได้เลยเน้อ้าวอ๋นี่เด้อลูกนี่นี่อ๋อ พอใจแล้ว เลเดอเซยืทุกตัวสิบาันกีบห้าันกีบเสื้อตาโสิบห้าเดอร์ยืดทุกตัวสิ้ันกีบันกีเสอ้อตากโลสามสิบห้ันกบเลเดอร์ไปกังเวนนี่มันก็ดีเลยมันจังบหลงกัน